สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาครับคุณผู้ชมมาดูแนวทางกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2564 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของยายตุ้มครับ หลังจากที่ผมลงให้ ไปเมื่อเช้าครับ ยังขาดข้อมูลของอาจารย์อยู่ชุดหนึ่งครับทุกท่านสรุปแล้วแนวทางของอาจารย์มีอยู่ทั้งหมด 4 ชุดนะครับ 2 ใบแรกก็คือ 2 ใบนี้ อีก 2 ใบก็จะเป็น 2 ใบนี้ครับทุกท่าน ตามนี้นะครับ ครบแล้วแนวทางของยายตุ้ม อัปเดตใหม่ครับทุกท่าน ตามนี้ครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของร้านทองครับทุกท่านอาจารย์บอกว่าฟันธง4บน ฟันธง3ล่างครับ อาจารย์บอกว่า 7 กับ 9 จับใส่ ไปหาเห็ดดีกว่าอาจารย์ว่าแบบนั้นครับทุกท่าน ก็ตามนั้นครับ ฟันธงบน 4 แล้วก็ฟันธงล่าง 3 เอา 7 กับ 9 ใส่ตามนี้ครับผม แนวทางของร้านทอง ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของเหนือเมฆครับทุกท่านล็อกล่างอาจารย์ล็อกมาที่ 70 ครับ 70 ชุดเดียว ตามนี้ครับล็อกล่าง 7 กับ 0 แนวทางของแอดเหนือเมฆ ไปต่อครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดแอมไมครับเป็นข้อมูลฟันล่าง อาจารย์บอกว่าลูดวิ่งล่างก็คือ 3 กับ 7 ครับทุกท่าน 3 กับ 7 เลขชุดด้านบนของอาจารย์ก็มี 3 1 9 1 7 1 6 1 ครับ 3 1 9 1 7 1 6 1 ถัดลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะมี 0 1 3 7 3 9 3 6 7 9 7 6 แล้วก็ 96 ครับทุกท่าน ตามนี้ครับข้อมูลฟันล่างของอาจารย์ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของน้าอ้วนนะครับ ทุกท่านชุดตัดเน้นๆของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางซ้ายมือครับ ชุดที่เราคุ้นเคยก็คือขวามือบน ชุดนี้นะครับทุกท่านอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชุดเต็มครับเป็นชุด 3 ตัวทั้งหมดเลยเนาะ ตามนี้ครับอัปเดตแนวทางของน้าอ้วนน่าจะครบแล้วนะครับ ชอบก็นำไปเป็นแนวทางครับทุกท่าน ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดกรมเกตนุชเป็นข้อมูลบนครับ อาจารย์ให้เด่นบนมาที่2กับ3ครับทุกท่านวิ่งบนมาที่2กับ3อาจารย์ก็ให้แนวทางมาที่12 62 32 72 13 63 53 93ตามนี้ครับแนวทางของแอดกรมเกตนุช ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ ไปต่อครับถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดนกครับตารางดำอาจารย์ธีระเดช หลังจากที่ผมลงเลขในตารางให้ไป ใบนี้อาจารย์ก็จะมีแนวทางชุดที่อาจารย์จับขึ้นมาให้นะครับทุกท่านครับ แนวทางที่อาจารย์จับมาให้ก็มี861 862 840แล้วก็641ครับเป็นชุด3ตัว4ชุด ด้านล่างครับจะเป็นชุด2ตัวก็มี40 41 61แล้วก็62ตามนี้ครับแนวทางแอดนก ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดมินโฮ อัปเดตขึ้นมาใหม่นะครับจะเป็นตัวเขียนของอาจารย์ตรงนี้ครับ1ตุลา64อาจารย์ให้เด่นมาที่5กับ6ครับ เลขชุด2ตัวของอาจารย์ก็มี50 52 58 60 62 68ครับ1ชุดด้านล่าง56ตามนี้ครับอัปเดตแนวทางของแอดมินโฮชุดเต็มก็คือชุดนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ก็เข้าตรงๆนะครับ3935ครับทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางเว็บคนรักงู อาจารย์ให้เลขเด่นมา2ตัวครับมี1กับ6ถ้า1มาก็จะมี15 18 13 17ครับ ถ้า6มาก็จะมี65 68 63 67ตามนี้ครับแนวทางเว็บคนรักงูรวยรวยรวย มาต่อกันที่แนวทางของแอดอุทัยครับบินของอาจารย์ ตัวค่อนข้างจะจางนิดนึงนะครับทุกท่านคุณผู้ชมก็แคปหน้าจอนำไปเป็นแนวทางกันได้นะครับ ชุด3ตัวของอาจารย์ที่ให้มาตรงนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด6ชุด ข้อมูลล่างของอาจารย์ก็6ชุดเช่นเดียวกันครับ2ตัวบนของอาจารย์ก็จะอยู่ถัดลงมาด้านล่างครับทุกท่านอยู่ส่วนตรงนี้ ตามนี้ครับบินแนวทางของ แนวทางบินของแอดอุทัยครับทุกท่าน ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดราเดนครับเป็นข้อมูลชุด3ตัวแล้วก็2ตัว 1/10/64 ชุด3ตัว อาจารย์มีแนวทางไว้ทั้งหมด3ชุดนะครับ ก็จะมี 031 730 140 031 730 140 ตัดเล่น2ตัวก็ 30 31 40 แล้วก็ 41 ลงชื่อแอดละเด่นครับ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลมากๆเลยครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของควายนำโชค ใครรอมารับไปนะครับงวดใหม่ก็มาแล้วเรามา ย้อนดูสถิติกันสักนิดหนึ่งครับ ด้านล่างซ้ายมือครับ 1/8 ของอาจารย์เข้า 61 นะครับทุกท่านหวยออก 261 เข้า 2 ตัวบน ถัดมาครับ 16/8 หวยออก 750 ของอาจารย์เข้า 05 ครับทุกท่านเข้า 2 ตัวบนนะครับ 1/9 ครับหวยออก 47579 ของอาจารย์ก็เข้า 2 ตัวบนครับทุกท่านของอาจารย์มี 57 ตรงนี้ ส่วนงวดที่ผ่านมาครับ 16 กันยา หวยออก 93590 แนวทางของอาจารย์เข้าคู่หน้าบนครับทุกท่านอาจารย์มี 93 ตรงนี้ครับทุกท่าน ตามนี้ครับ 4 งวดของอาจารย์เข้าบนหมดเลยครับคุณผู้ชม เรามาดูแนวทางงวดใหม่กันครับ 1/10/64 สูตรใหม่ครับ ข้อมูลของอาจารย์ที่ให้มาก็มี 41 42 91 92 ตามนี้ครับทุกท่าน 41 42 91 92 จะมา 2 ตัวบนหรือว่า คู่หน้าอันนี้คุณผู้ชมก็ลองนำไปเก็งกันดูเนาะ แต่ข้อมูลล่างยังไม่มาเลยครับทุกท่านกันไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ตามนี้ครับทุกท่านแนวทางของควายนำโชคแนวทางการเสี่ยงโชคครับ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางสูตรเลขกำลังวัน อาจารย์ก็จะมีเลขเด่นมาให้ทั้งหมด7ตัวครับอยู่ในตาราง งวดที่ผ่านมาครับวันพฤหัส แนวทางที่ได้มาก็มาครบเลยนะครับ935แล้วก็90แต่ว่าผมไม่ได้ลงให้นะครับคุณผู้ชม ลองมาดูงวดใหม่กันครับก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้วันศุกร์ครับ 1/10/64 เลขในตารางก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ครับ ฝั่งซ้ายมืออาจารย์ให้แนวทางมาที่608ครับทุกท่าน608ตรงกลางนี้น่าจะเป็น7นะครับ ฝั่งทางขวามือครับ341ครับทุกท่าน608 7 3 4 1อาจารย์ก็มีแนวทางมาให้ทั้งหมด6ชุดด้วยกันนะครับคุณผู้ชม ก็จะมี463 463นี้ติดดาวมาด้วยนะครับทุกท่าน หลังจากนั้นก็จะมี 467 637 430 407 408 ครับทุกท่าน ตามนี้ครับ 2 ชุดนี้อาจารย์ขีดเส้นใต้มาด้วย 403 กับ 407 ถ้าชอบชุดไหนก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับคุณผู้ชม แนวทางสูตรเลขกำลังวัน ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ ไปต่อครับถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ครับเป็นแนวทางเลขในตารางเหมือนกัน ตารางด้านบนมี2ตัวครับ86ตรงกลาง41ข้างล่าง70อาจารย์บอกว่าเด่น4กับ1ครับเลขชุด3ตัวก็จะอยู่แถวบนครับ4ชุด ตัดเล่น2ตัวก็4ชุดครับชุดเน้นจะอยู่ด้านล่างอาจารย์บอกว่าเน้น810ชุด3ตัวนะครับ2ตัวก็10กับ01ครับทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ ไปต่อครับถัดมาจะเป็นแนวทางวิ่งบนครับของอาจารย์ท่านนี้ เป็นคู่โต๊ดเงินล้านครับอาจารย์ให้แนวทางวันที่46 48 49ชุด3ตัวชุดเน้นของอาจารย์ก็463ครับทุกท่าน463อีกกลุ่มหนึ่งก็จะอยู่ด้านล่างนะครับอาจารย์มีแนวทางมาให้ทั้งหมด9ชุดด้วยกัน ชอบชุดไหนก็ลองนำไปเก็งไปตัดกันดูครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดจงสีเกตครับข้อมูลล่างจะอยู่ฝั่งทางซ้าย อาจารย์ให้แนวทางมาที่20นี่ติด3ดาวครับ802ดาว821ดาว ข้อมูลบนก็จะอยู่ฝั่งขวาครับแนวทางของอาจารย์ที่ก็ตามที่เห็นเลยครับคุณผู้ชม ตามนี้ครับแนวทางของแอดจงสีเกต ถัดมาครับจะเป็นแนวทางเลขหนังสือพิมพ์ครับทุกท่านไทยรัฐเดลินิว บางกอกทูเดย์แล้วก็แม่นมากขั้นเทพครับ แนวทางของไทยรัฐครับตารางด้านบนก็มี369ตรงกลาง14ข้างล่างไม่มีครับ เดลินิวข้างบน63ตรงกลาง074ข้างล่าง81ครับทุกท่าน บางกอกทูเดย์ครับข้างบน86ตรงกลาง413ข้างล่าง47มากันที่แม่นมากขั้นเทพครับเลขเด่นอาจารย์ให้เด่น1ครับ เลขชุด2ตัวก็13 14 15 16แล้วก็17ครับทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทางเลขหนังสือพิมพ์ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์เสือคิมชากังราวเป็นคู่โต๊ดครับ ฝั่งทางซ้ายคู่โต๊ดที่อาจารย์มาให้ก็มี06 08 86 40 46แล้วก็48ครับ ส่วนใบฝั่งทาง ขวามือก็จะเป็นแนวทางแต้มรอสอนอบนครับทุกท่านแต้มรอสอนอบน ใครรอมารับไปนะครับ 1/10/64 ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์เสือคิม ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ด้วยครับ จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยครับ สวัสดีครับ